กราบสวัสดีกันอีกเช่นเคยครับกับอาจารย์มดรถแม็กคูโบต้าศรีสะเกษเราเจริญครับผม วันนี้มาชมเนาะ Ford 6610ครับ ตู้แอร์2เพลาครับ สภาพโอ้ สวยงามครับสวยงามคันนี้ สวยงามสวยเดิมครับสวยเดิมทุกจุดครับผมพี่น้อง
แบตบ่ดีเด้ออาจารย์
บ่ เดี๋ยวผมหาแบตให้ เดี๋ยวสตาร์ทรถก่อนจะเข้าครับพี่น้อง มาชมกันต่อครับพี่น้อง โอ้สภาพยางสวยครับเครื่องดี เครื่องดีเกียร์ดีเพิ่นว่าสตาร์ทติดง่ายครับ ตู้แอร์อย่างดีครับพี่น้องโอ้สภาพคือสิเย็นฉ่ำดีครับ สนใจก็ดูรถได้ที่ คูโบต้าศรีสะเกษนะครับผมอ้าวรับเทิร์นทุกรุ่นทุกยี่ห้อ สนใจดูรถได้ สนใจดูรถ ทักทายกันเข้ามาได้ครับพี่น้อง สองเพลาฟอร์ดสองเพลาตู้แอร์ โอ้ยางรอครับพี่น้อง รอแห้งรอแห้งครับนี่ สำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม